สนับสนุนโดย
ยาเกล็กคูสำหรับบำรุงร่างกาย โซโล กุญแจและเครื่องมือสารพัดช่าง ระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมีรายงานเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับเกิดเหตุถนนยุบตัวครับเส้นแจ้งวัฒนะขาเข้าแถวบริเวณแยกหลักสี่นี้เองนะครับตามข่าวบอกว่ากว้างสามเมตรลึก
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับเรากำลังตรวจสอบแล้วก็ส่งทีมข่าวไปยังไงคุณผู้ชมก็หลีกเลี่ยงการจราจรบริเวณนี้ด้วยนะครับตามข่าวบอกว่าปิดการจราจรเพื่อซ่อมทางเป็นบางส่วนแล้วด้วย
ใช่แล้วค่ะแล้วตอนนี้เราก็มาดูความคืบหน้าของกรณีที่มีการไปรื้อรีสอร์ทนะคะล่าสุดนี้ค่ะท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชถึงแม้ว่าจะถูกตั้งคณะกรรมการสอบวินัยนะคะแต่ท่านก็บอกว่ายังคงจะเดินหน้าต่อไปค่ะจะเข้าดำเนินการรื้อถอนรีสอร์ทที่บุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานแล้วก็เตรียมที่จะเข้าดำเนินการที่เกาะเสม็ดกลางเดือนนี้ด้วยนะคะโดยนายดำรงพิเดชอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยืนยันกับครอบครัวข่าวสามค่ะว่าการดำเนินการทั้งหมดนั้นเป็นไปตามหน้าที่แล้วก็ปฏิบัติตามกรอบของกฎหมายในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะพื้นที่ป่าที่ถูกบุกรุกอย่างหนักล่าสุดมีการสั่งการให้นายเทวินมีทรัพย์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลานนำป้ายประกาศไปติดตามบ้านพักและรีสอร์ทที่บุกรุกเขตอุทยานแห่งชาติทับลานที่อยู่ในขั้นตอนเตรียมการรื้อถอนทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแปลงเพื่อให้เจ้าของมาแสดงตัวแล้วก็ให้เจ้าของรื้อถอนเองนะคะแต่ถ้าหากไม่ดำเนินการทางอุทยานก็จะรื้อถอนให้ค่ะและจะดำเนินการฟ้องทางแพ่งเพื่อเรียกค่าเสียหายจากเอกชนที่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติและค่าฟื้นฟูป่าด้วยนะคะโดยในพื้นที่ทับลานทางอุทยานได้ดำเนินการจับกุมเพิ่มเติมทั้งหมด สี่ร้อยสิบแปด คดีรวมพื้นที่ แปดพัน ไร่และมีพื้นที่อีกประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ไร่ที่อยู่ระหว่างการพิสูจน์สิทธิ์ตามมติครม.ปี สี่สิบเอ็ด โดยอุทยานแห่งชาติทับลานก็มีพื้นที่ถูกบุกรุกประมาณ ห้าหมื่น ไร่มีรีสอร์ทขนาดใหญ่ที่ถูกศาลตัดสินแล้ว สี่สิบเก้า คดีค่ะ ส่วนกรณีที่เจ้าของบ้านทะเลหมอกรีสอร์ทซึ่งถูกรื้อถอนไปแล้วยื่นคำร้องต่อศาลปกครองโดยศาลเรียกนัดไต่สวนคำร้องในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้นายดำรงยืนยันว่าจะเดินทางไปชี้แจงกับศาลด้วยตนเองในฐานะอธิบดีที่เป็นผู้สั่งดำเนินการนอกจากนี้จะดำเนินเดินหน้าเกี่ยวกับการดำเนินคดีและรื้อถอนรีสอร์ทรุกพื้นที่บนเกาะเสม็ดจังหวัดระยองในช่วงกลางเดือนนี้ด้วยค่ะ
ส่วนกรณีทิ้งสารเคมีในพื้นที่สาธารณะล่าสุด ดี เอส ไอ เตรียมลงพื้นที่ฉะเชิงเทราอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ยังคงได้รับแจ้งอย่างต่อเนื่องครับว่ามีการนำสารเคมีไปทิ้งเป็นจุดเล็กๆเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการจับกุมนะครับพันตำรวจโทพงอินอินทขาวครับผู้บัญชาการสำนักคดีความมั่นคงกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ บอกนะครับว่ายังคงมีประชาชนแจ้งเบาะแสแหล่งลักลอบทิ้งสารเคมีอันตรายในพื้นที่ฉะเชิงเทราอย่างต่อเนื่องกลุ่มผู้กระทำผิดเนี่ยพยายามจะนำสารเคมีไปทิ้งในจุดที่ห่างไกลชุมชนและก็กระจายไปทิ้งในจุดเล็กๆที่ยากต่อการสังเกตซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่ายังคงมีปัญหาการลักลอบนำสารเคมีอันตรายออกนอกระบบการกำจัดที่ถูกต้องอยู่เป็นจำนวนมากครับ ทาง ดี เอส ไอ กำลังเร่งขยายผลหาความเชื่อมโยงนะครับระหว่างกระบวนการกว้านซื้อบอร์ดที่ดินและบริษัทที่รับขนย้ายสารเคมีอันตรายเพราะเชื่อว่าจะทำเป็นขบวนการใหญ่โดย ดี เอส ไอ เตรียมที่จะลงพื้นที่อีกครั้งเพื่อติดตามความคืบหน้าเมื่อครบกำหนด สิบห้า วันตามที่คณะทำงานของจังหวัดฉะเชิงเทราได้กำหนดไว้ว่าจะสามารถเอาผิดทางกฎหมายกับบริษัทซึ่งเป็นที่มาของสารเคมีเหล่านี้ นับตั้งแต่มีการร้องเรียนจากชาวบ้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีคำสั่งปิดโรงงานที่ลักลอบกำจัดสารเคมีโดยไม่ถูกต้องไปแล้วสองแห่งนะครับในอำเภอพนมสารคามและอำเภอแปลงซึ่งก็พบความผิดชัดเจนทั้งมีสารเคมีอันตรายที่ครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและกำจัดไม่ถูกวิธีรวมไปถึงการลักลอบทิ้งน้ำปนเปื้อนในลำน้ำสาธารณะจนประชาชนได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง นายเฉลิมเกียรตินพเกตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวสำโรงบอกนะครับว่าขณะนี้กลิ่นจากสารพิษเน่าเสียเริ่มเบาบางลงแล้วส่วนพื้นที่ว่างอีกหลายแห่งที่มีการลักลอบทิ้งสารเคมียังไม่มีเจ้าหน้าที่จากทางจังหวัดหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปจัดเก็บชาวบ้านยืนยันว่าจะช่วยกันเฝ้าระวังไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยการลักลอบนำขยะสารพิษมาทิ้งในพื้นที่เหล่านี้อีกครับ
แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่มีการสอบซ่อมคัดเลือกบุคคลเข้าเป็นข้าราชการตำรวจนะคะวันนี้ค่ะมีการตรวจเข้มเพิ่มขึ้นอีกนะคะแล้วก็ปรากฏว่ามีคนขาดสอบเกือบครึ่งเลยค่ะแต่ก็ยังไม่พบปัญหาทุจริตใดๆนะคะในสนามสอบที่กรุงเทพมหานครมีสนามสอบที่เดียวค่ะคือที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงวิทยาเขตบางนาบรรยากาศก็คึกคักตั้งแต่เช้านะคะเป็นการสอบในสายอำนวยการและสนับสนุนกับสายตำรวจตรวจคนเข้าเมืองมีผู้เข้าสอบเกือบ สองหมื่น คนใช้ห้องสอบ สิบหก ห้องการแต่งกายวันนี้ก็คือสวมเสื้อยืดคอกลมกางเกงวอร์มและก็รองเท้าผ้าใบค่ะซึ่งการตรวจมีหลายขั้นตอนนะคะต้องมีการผ่านเครื่องตรวจจับโลหะแบบเดินผ่านและยังใช้เครื่องตรวจวัตถุแบบมือถือตรวจซ้ำเข้าไปอีกค่ะถ้าอย่างเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะผู้เข้าสอบผู้หญิงก็จะมีโครงลวดในชุดชั้นในนะคะมีกิ๊บติดผมมีซิปปลายขากางเกงแม้แต่โลหะที่ติดตามรองเท้า
โอ้โห
ก็ตรวจเจอนะคะกว่าจะผ่านขั้นตอนเนี่ยเป็นชั่วโมงเลยค่ะและเมื่อเข้าห้องสอบยังจะต้องพิมพ์ลายนิ้วมือในทะเบียนของผู้สมัครเพื่อป้องกันการเข้าสอบแทนกันอีกนะคะก่อนที่จะให้ผู้เข้าสอบและผู้คุมสอบพับขากางเกงแล้วก็ถอดถุงเท้าด้วยค่ะนอกจากนี้ยังมีการติดตั้งเครื่องตัดสัญญาณติดตั้งเพิ่มเป็น
ตรวจละเอียดนะ
สิบห้า เครื่องแล้วก็เครื่องตัดสัญญาณโทรศัพท์อีก เจ็ด เครื่องโดยสามารถครอบคลุมทั้งสนามสอบนะคะผู้มีสิทธิสอบทั่วประเทศวันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน คนค่ะสนามสอบ สี่สิบแปด แห่งใช้ห้องสอบ สองพันแปดร้อย ห้องนะคะและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ประชุมผ่าน video conference นะคะก็บอกว่าไม่พบการทุจริตแต่พบว่ามีผู้ขาดสอบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคาดว่าน่าจะมาจากการกลัวการพิมพ์ลายนิ้วมือและไปพบว่ามีประวัติที่ไม่ดีขณะที่การสอบที่ผ่านมาผลมีผู้ถูกตัดสิทธิ์ทั้งสิ้น ห้าร้อยสามสิบห้า คนค่ะและในวันอาทิตย์นี้นะคะก็จะเป็นการสอบของสายป้องกันปราบปรามมีผู้เข้าสมัคร หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน คนจะรับ เก้าพันห้าร้อย อัตรานะคะมีข้อมูลว่าผลการตรวจคะแนนรอบที่แล้วในกลุ่มผู้ทุจริตเนี่ยพบว่าคะแนนที่ได้มีตั้งแต่ ห้า คะแนนไปจนถึง หกสิบห้า คะแนนค่ะ ขณะที่สนามสอบในต่างจังหวัดนะคะ อย่างที่นครราชสีมาค่ะ ก็ไม่อนุญาตให้เอายานพาหนะส่วนบุคคลเข้าไปภายในสนามสอบอย่างเด็ดขาดนะคะ และก่อนที่ผู้เข้าสอบจะขึ้นไปยังอาคารก็ตรวจร่างกายอย่างละเอียดเช่นเดียวกันค่ะ ทุกคนก็ต้องผ่านเครื่องสแกนเหมือนกับในกรุงเทพนะคะ การแต่งกายก็เหมือนกัน ดินสอนำเข้าไปเพียงแท่งเดียว ส่วนยางลบกรรมการเนี่ยจะมีแจกให้นะคะ ขณะที่มาตรการของจังหวัดอื่นๆ ก็คล้ายคลึงกันค่ะ เพื่อการสอบจะได้เป็นไปอย่างสุจริตนะคะ
สถานการณ์ความรุนแรงในซีเรียยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติเตรียมที่จะลงมติตำหนิคณะมนตรีความมั่นคง ยู เอ็น หรือว่า ยู เอ็น เอส ซี ที่ไม่สามารถหยุดยั้งความรุนแรงได้ครับสถานการณ์ในซีเรียนั้นนอกจากจะทำให้เกิดความแตกแยกภายในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติแล้วยังทำให้นายโคฟี่อันนานทูตพิเศษซีเรียถอดใจแล้วนะครับเตรียมที่จะออกจากตำแหน่งในสิ้นเดือนนี้ตามวาระโดยไม่ขอทำงานต่อครับเนื่องจากแผนสันติภาพหกข้อของเขานั้นไม่ได้รับการตอบรับซึ่งก็เกิดจากปัจจัยหลายอย่างนะครับทั้งความแตกแยกภายในคณะมนตรีความมั่นคง ยู เอ็น เองรวมไปถึงรัฐบาลซีเรียก็ไม่คิดที่จะประนีประนอมส่วนกองกำลังกลุ่มต่อต้านก็มีอาวุธหนักมากขึ้นทำให้การปะทะกันก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นครับล่าสุดนั้นสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติเตรียมที่จะลงมติตำหนิคณะมนตรีความมั่นคง ยู เอ็น ที่ไม่สามารถหยุดยั้งเหตุการณ์ได้นะครับอย่างไรก็ตามครับเนื้อหาในมตินั้นไม่ได้มีผลทางกฎหมายนะครับแต่เพียงเพื่อต้องการกดดันคณะความคณะมนตรีความมั่นคงให้ดำเนินมาตรการที่จริงจังมากกว่านี้ในการที่จะยุติวิกฤตการณ์ในซีเรียครับ
และปิดท้ายกันก็ขอบอกบุญกับคุณผู้ชมด้วยนะคะ ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ครอบครัวข่าวสามของเราก็มีโครงการที่ชื่อว่าสร้างทางสร้างธรรมนะคะเพื่อที่จะนำคอนกรีตมาปูทางเดินรอบสระน้ำหน้าองค์พระประธานพุทธมณฑลที่เสียหายจากน้ำท่วมเมื่อปีที่แล้วนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมสามารถร่วมกันบริจาคได้ค่ะ มาด้วยตนเองก็ได้ที่อาคารมาลีนนท์ถนนพระรามสี่นะคะ และที่ตู้รับบริจาคสำนักงานพุทธมณฑลหรือว่าบริจาคผ่านบัญชีกระแสรายวันธนาคารกรุงเทพสาขาอาคารมาลีนนท์เลขที่บัญชีตามที่เห็นอยู่นี้นะคะ หรือว่าทางเว็บไซต์ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม แล้วก็จุดจำหน่ายบัตรของไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทั้ง สิบสี่ สาขาจนถึง สิบ สิงหาคมนี้นะคะ
มาทำบุญร่วมกันกับช่องสามนะครับไปชมเอเชียคอนเน็กครับช่วงหน้ากลับมาแตกประเด็นต่อครับ
ค่ะ
สวัสดี你好ครับประชุนกับเอเชียคอนเน็กเพื่อคนไทยมิงปายเข้าใจเอเชียวันนี้มาพร้อมกับคติธรรมในจีนนะเขาว่าไว้ว่าเจียน可以铸莲树可以成德ถ้าสุจริตจะช่วยให้เรานั้นพ้นจากข้อครหาได้นะครับแต่ถ้าหากว่ารู้จักให้อภัยจะทำให้เราบรรลุถึงศีลธรรมได้ครับเย็นนี้ผมพาคุณผู้ชมไปดูความช่วยเหลือจากต่างชาติตอนนี้กำลังหลั่งไหลเข้าช่วยประเทศลาวแน่นอนครับไทยก็เป็นหนึ่งในความช่วยเหลือตรงนี้ครับ
ลาวเป็นประเทศหนึ่งที่ได้รับความช่วยเหลือจากต่างชาติจำนวนมากในการพัฒนาระบบสาธารณูปโภค เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และช่วยให้เศรษฐกิจลาวเข้มแข็งขึ้น จากข้อมูลของรัฐบาลลาวระบุว่า ตลอด หก เดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบห้า ลาวได้รับความช่วยเหลือจากต่างชาติหรือ โอ ดี เอ เป็นจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละสิบเอ็ด เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว โดยในปีงบประมาณนี้ รัฐบาลตั้งเป้าที่จะได้รับเงินช่วยเหลือจากต่างชาติทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ซึ่งมากกว่าปีงบประมาณที่แล้วถึง สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท โดยประเทศและหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือแก่รัฐบาลลาวมากที่สุด คือญี่ปุ่น จีน เกาหลีใต้ เวียดนาม ธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชีย รวมถึงไทย รัฐบาลไทยให้ความช่วยเหลือแก่ลาว ในรูปแบบเงินกู้และเงินให้เปล่า ผ่านสำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านหรือเนด้า รวมเป็นมูลค่าเกือบ แปดพัน ล้านบาท สำหรับการพัฒนาสาธารณูปโภค และการพัฒนาบุคลากร
ตอนนี้ก็มีส่วนใหญ่เป็นการ สร้างโครงสร้างพื้นฐานเป็นหลักนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางนะครับ เป็นระบบ สนามบินนะครับที่ให้ความความช่วยเหลือ นอกจากนี้ก็ยังมีการให้ความช่วยเหลือทางด้านการพัฒนาบุคลากรของสปป.ลาวพอสมควรครับ คือผลประโยชน์เนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นทั้งประเทศไทยและทั้งประเทศสปป.ลาว เป็นการเชื่อมต่อนะครับเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ของระบบคมนาคมขนส่งในอาเซียนครับ
ลาวตั้งเป้าที่จะบรรลุเป้าหมายการพัฒนาแห่งศตวรรษในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และต้องการยกระดับให้ประชาชนหลุดพ้นจากความยากจนภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ครับ โสพลจันทร์กลมถ่ายภาพ วิสรุตกิมาพร รายงาน
นับถอยหลังกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี อีก แปดร้อยแปดสิบเอ็ด วันนะครับเย็นนี้ไปติดตามฟังข้อมูลน่ารู้กับกูรู เอ อี ซี เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสาระน่ารู้ในอาเซียนมาฝากครับ อาเซียนมีแผนที่จะก่อตั้งธนาคารอาเซียนภายใน สาม ปีข้างหน้า โดยอาจจะเกิดขึ้นกับประเทศที่มีความมั่นคงทางการเงินสูงก่อน อย่างอินโดนีเซีย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ มาเลเซียและไทย ซึ่งจะช่วยให้การรวมตัวทางการเงินของประชาคมอาเซียนทำได้ง่ายขึ้นครับ และมาติดตามสาระน่ารู้ได้ใหม่นะครับ
ครับขอบคุณกูรู เอ อี ซี ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ คุณงามความดีนั้นไม่ได้อยู่ที่ความรู้ แต่ว่าอยู่ที่การกระทำเหมือนที่คนจีนบอกว่า美德不在于知而在于行นะครับเย็นนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครือธนาคารกสิกรไทย